สวัสดีครับ หลายคนอยากรู้ครับว่าผมไปยื่นหนังสืออะไรกับท่านนายกรัฐมนตรี เห็นในหน้าข่าวหน้าสื่อ คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ย การรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ แล้วก็เป็นพื้นที่จังหวัดอุบล การรถไฟได้ประกาศให้ผู้ประชาชนผู้บุกรุก ผู้ที่อาศัยและผู้ที่ทำกิน บนที่ดินการรถไฟในเขต พื้นที่ตำบลหนองกินเพล เส้นทางบ้านโพมูลถึงเส้นทางบ้านทางสายใต้นะครับ สองฝากฝั่งทางสายใต้กับกับบุงหวายนะฮะมีมีพื้นที่ที่เป็นขึ้นกับตำบลบุงหวายด้วยนะครับ เขาจะจัดระเบียบแล้วเขาประกาศให้ผู้บุกรุกเหล่านี้ไปทำสัญญาเช่ากับการรถไฟแห่งประเทศไทย อืมก็ดีครับ จะได้เริ่มเช่าอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่ผ่านมาหลายสิบปี หลายสิบปีครับ เป็นสิบยี่สิบปีแล้วประชาชนไม่มีโอกาสได้เช่านะฮะเคยมีเรื่องมาทำหนังสือจะเก็บค่าเช่าก็หายไป ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาประชาชนบางคนนะวิ่งขอเช่านะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้สัญญาเช่าสักทีทำไปถึงส่วนกลางก็ยังไม่ได้ เป็นการไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าอยู่อาศัยหรือทำกิน เส้นทางรถไฟเส้นนี้ถูกยกเลิกมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ปล่อยรกร้างว่างเปล่าปล่อยเป็นป่ารกทึบ จนประชาชนเข้ามาแผ้วถางมาทำกิน มาสร้างประโยชน์ทำถนนนำไฟฟ้านำบาดาล เข้าไป จนวันหนึ่งนายตรวจเส้นทางเปลี่ยนแล้วก็ย้ายไปย้ายไปแล้วก็เปลี่ยนมาจนมาถึงวันนี้หลายๆคนก็ถูกดำเนินคดีครับ ถูกฟ้องร้องเรียกเก็บค่าเสียโอกาสย้อนหลัง ถูกฟ้องขับไล่ ถูกบังคับคดีให้รื้อถอนนะแล้วสำคัญนะครับ ถูกฟ้องเรียกเก็บค่าเสียโอกาสย้อนหลังบนที่ดินที่เข้าไปบุกรุกนั้น ย้อนหลังไป สิบยี่สิบ ปีครับ เป็นหมื่นเป็นแสนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ประชาชนเคยทำเรื่องขอเช่านะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ทำ ไม่ใช่เขาว่ามีเจตนาที่จะครอบครองถือครองกรรมสิทธิ์ โดยปรปักษ์นะครับ ประชาชนเขาพร้อมที่จะอยู่อย่างถูกต้องทำให้ถูกคันลองคองธรรมระเบียบของการรถไฟ แต่การรถไฟเองไม่เปิดโอกาสนะครับ ให้ประชาชนเหล่านั้นได้เช่า ไม่เคยมีครับ แต่วันนี้จะเช่าจะให้เช่าแล้วจะเริ่มนับหนึ่งแล้ว แต่ กลับจะเรียกเก็บย้อนหลังฟ้องบังคับคดีย้อนหลังเขา หลายคนโดนฟ้องไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยยื่นหนังสือให้ท่านนายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้แหละครับหนึ่งให้เกิดสัญญาเช่าจริง สอง ให้ราคาค่าเช่าที่ดินนั้นเป็นธรรม กับประชาชนผู้ยากไร้ ผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน ให้เขาได้เช่าได้ไม่ใช่จะเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่บ้านหลังใหญ่หลังโตไม่โดนฟ้องแถมยังได้ เช่า ไม่ใช่เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนอย่างเดียวให้คนที่มีเงินเข้านั้นเข้ามาเช่า ให้ประชาชนตาดำๆได้เช่า อย่างถูกต้องและเป็นธรรมครับ ที่ผ่านมาผมเคยสืบทราบว่าเคยมีราคาค่าเช่าที่เป็นธรรม ที่ดีหน่อยก็คือตารางเมตรละยี่สิบบาทไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ถูกเกินไปสำหรับรถไฟที่เคยประกาศไว้ตารางเมตรละยี่สิบบาทต่อปีนะครับ ถ้าเช่ายี่สิบถ้าเช่าสองร้อยตารางเมตรก็ตกปีละ สี่พัน เดือนละสามร้อยกว่าบาท อันนี้ก็น่าเช่าฮะก็ให้เป็นธรรมให้ประชาชนผู้ยากไร้เขาได้เช่าเถอะ สามครับ ยกเลิกการฟ้องร้องครับอย่าไปฟ้องขับไล่ประชาชนเลยในช่วงระยะเวลาที่ทำสัญญาเช่าให้มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทำสัญญาเช่ากันใหม่แล้วไม่ต้องฟ้องและไม่ต้อง เรียกเก็บค่าเสียโอกาสย้อนหลังไปสิบปี ยี่สิบปีมันมันเป็นเงินที่เยอะ และประชาชนไม่มีกำลังจ่ายหรอกครับ อยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีใครอยู่มาห้าสิบปีนี่ซวยเลยครับ เป็นเงินหลายแสนครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นบ้าน จันหรือบ้านตาติดโดนย้อนหลังไปถึง สามแสน บาทครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ครับถ้าการรถไฟมีเจตนารมณ์ ที่ไม่แอบแฝงนะครับ เจตนารมณ์ที่ดีเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์จะให้ประชาชนได้เข้าไปถึงการเช่าที่ดินรถไฟในเขตจังหวัดอุบล ในทุกๆพื้นที่นะครับ ก็ จงยกเลิกการฟ้องร้องขับไล่เขาซะจงยกเลิกการดำเนินคดีบังคับคดีเรียกเก็บค่าเสียโอกาสย้อนหลังซะ ผมจึงยื่นหนังสือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้เห็นปัญหาตรงนี้และแก้ไขครับ เพื่อลดข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับการรถไฟ เพื่อลดการ ใช้ช่องทางที่จะมา เรียกว่ามาเขาเรียกว่ามาอะไรล่ะของข้าราชการรถไฟบางคนนะฮะมาเรียกเก็บเมื่อสร้างประโยชน์จากช่องว่างช่องว่างเหล่านี้กับประชาชนครับเรียกเก็บเงินไปแล้วเข้ากระเป๋าตัวเองนั่นแหละครับเอาง่ายๆนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีความจริงใจที่ให้ให้ประชาชนเช่าประชาชนพร้อมที่จะเช่า ขอให้เป็นธรรมครับ แล้วก็ขอให้อย่า เรียกเก็บย้อนหลัง ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนครับผู้ที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยอยากจะเช่าที่ดินรถไฟ เอกสารเขามีเขาเปิดกว้างนะฮะให้เช่า ก็ถ้าไม่รู้จะทำยังไงปรึกษาผมได้ สำหรับผู้ที่มีการเข้าไปครอบครองหรือไปบุกรุกแผ้วถางไว้แล้วทำประโยชน์ไว้แล้วยังไม่มีสัญญาเช่า ก็รีบทำนะครับ เพราะ ไม่รู้วันไหน เขาจะไปสำรวจและฟ้องท่านแล้วก็เรียกเก็บย้อนหลังกับท่านหากท่านไม่เช่าที่ดินรถไฟให้ถูกต้อง ก็ต้องฝากกัน นะครับวันนี้ผมก็เปิดโอกาสนะฮะว่าถ้าใครจะจะปรึกษาผมให้คำปรึกษาได้ครับแล้วก็แนะนำการทำเอกสารในการเช่า การเขียน คำร้องที่จะขอเช่าว่าพื้นที่ไหนตรงไหนเขตเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีไหนถึงสถานีไหนระหว่าง เสาโทรเลข ละติจูดไหนถึงละติจูดไหนเอานะครับฝากนะครับ พี่น้องบุ่งหวายพี่น้องโพมูลพี่น้องตาติดพี่น้องบ้านจันทร์อะไรที่ผ่านอยู่ใกล้ทางรถไฟที่ต้องการที่จะใช้ที่ดินรถไฟให้เกิดประโยชน์ในการทำกินหรืออยู่อาศัยปรึกษาผมได้ครับให้คำแนะนำ